สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับผม ก็วันนี้ผมมีงานเป็น macbook Pro ตัว เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์หก นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ลูกค้าเนี่ยมาในอาการที่ว่าเออพับจอลงเนี่ย ประมาณนี้ สี่สิบห้า องศาจอถึงติด แต่ถ้าเกิดว่าเปิดขึ้น เก้าสิบ องศาแบบนี้ จอจะมืดนะครับ ก็มันเป็นอาการเสียยอดฮิตของตัว macbook รุ่นพวกนี้เนาะ มันสาเหตุเกิดมาจากเอ่อตัวสายแพนะครับ สายแพตัวไฟแบ็คไลท์นะครับ ขาด ก็คือลักษณะของตัวแพก็จะเป็นแบบนี้ ก็คืออันเนี้ยเป็นตัวที่เสียนะครับ นี่มันจะอยู่ที่จอนะครับ สาเหตุที่มันเสียเพราะว่าเวลาเราปิดเปิดฝานะครับ ในตรงคอ คอของตัวสายแพตัวเนี้ย มันจะเกิดอาการหักนะครับ ลักษณะหักของมันจะเป็นประมาณนี้ นี่เวลาเราปิดเปิดฝานะครับเนี่ย ตัวแพตัวนี้จะหัก พอหักมันก็คือภาพจะไม่มานะครับผม ก็เคสนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนตัวสายแพแบ็คไลท์ตัวนี้นะครับผม ก็เป็นอันจบงานครับ เครื่องลูกค้าก็กลับมาสามารถใช้งานได้ต่อ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนจอยกหัวนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับต้องการซ่อมอาการนี้กับทางร้านก็สามารถนำเครื่องเข้ามาคุยราคาได้เลยนะครับที่หน้าร้าน ก็สำหรับวันนี้ช่างต่ายก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ